ฮัลโหล กูอยู่ห้างแล้วเนี่ย มึงอยู่ตรงไหนวะ อยู่ชั้นล่าง อยู่ตรงไหนวะ อยู่หน้าร้านย่าย้อย เออ เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย อยู่ไหนวะร้านย่าย้อยมึงเนี่ย กูเดินเป็นพักละ ฮัลโหล ร้านย่าย้อยอยู่ตรงไหนวะ ก็อยู่ชั้นล่างไง มึงสะกดชื่อร้านหน่อยดิ YAYOI ย่าย้อย สัตว์ มันอ่านว่ายาโยอิ ย่าย้อยพ่อมึง <laughs> ย่าย้อย ใครไปที่ห้างกับเพื่อนเราไปเล่นได้นะมุกเนี่ย <laughs> แต่มุกเก่าจัดเลยอะเล่นบ่อยแล้วเนี่ย โอ้โห คนไม่ขำอีกแกอะไรวะ มีแบบมุมปากให้วัตานาเบ้ชื่นใจสักหน่อยไหมโอเคไม่เป็นไร แป๊กทุกวันนะทุกวันเนี้ยแป๊กหมดแล้ว เล่นอะไรไม่ขำกันแล้วอะ ไปฟังนิยายกันดีกว่าเนาะ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Secret of Sorceria โดย wickedwish ตอนที่ 3 นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กหรือหนังสือไหมเดี๋ยวถามคนที่เขียนให้นะ แล้วจะมาบอกนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Lapis Lazuli
เจ้าหลงรักเขามากเหลือเกินพีระ
บ่ายวันถัดมาข้านั่งเล่นอยู่ในสวน ไม่สิ นั่งประกอบเครื่องฉีดน้ำที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้หมาดๆปราสาท Black Phantom อุดมไปด้วยเศษซากอุปกรณ์ แผ่นไม้ที่ถูกทิ้ง ไขควง ประแจ ค้อนเหล็ก ราวกับสรวงสวรรค์ของเหล่านักประดิษฐ์ ข้าต้องการมัน เศษซากพวกนั้นสามารถนำมาต่อยอดเป็นชิ้นงานได้หลากหลายนับพันประเภท สิ่งหนึ่งที่คิดออกคือ เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ หุบปากหน้าระพี
ที่เจ้ากำลังทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาอยู่เช่นนี้ ก็หวังลึกๆว่าจะได้รับคำชมใช่ไหมล่ะ
เพราะข้าหลงไหลในสิ่งประดิษฐ์ตั้งหากล่ะยายเซอร์ ข้าคร้านจะเถียงกับยายระพีเต็มทน การเหลือบไปเห็นชุดโลลิต้าสีม่วงอ่อนของหล่อนคือสิ่งน่ารำคาญ ข้าไม่เถียงแล้ว หันไปสนใจเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติอย่างเต็มที่ดีกว่า ข้าวางแผนเอาไว้ว่าเราอาจจะสูบน้ำจากคลองหรือไม่ก็รองน้ำปริมาณสำหรับการแจกจ่าย สวนแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลอย่างกับป่าฝน คล้ายกับสวนอีเดนของพระเจ้าที่มีข้าเป็นอดัม ส่วนระพีเป็นอีฟ เจ้าของสวนคือทริสแบล็กแฟนทอม และลุงฟรองซัวคืองูพิษที่กำลังล่อลวงให้ข้าริมรสผลไม้ต้องห้าม จะเป็นการละลาบละล้วงไหมขอรับ ถ้าข้าน้อยอยากแนะนำอะไรบางอย่างให้ท่านพีระ ชายหนุ่มวัยกลางคนอมยิ้มเป็นมิตร ลุงฟรองซัวมีหนวดขาวเฟิ้ม คล้ายกับลุงโทบี้เจ้าของร้านซ่อมของเก่าใกล้บ้านที่เมืองท่า เพียงแต่ชายผู้นี้ดูเป็นผู้ลากมากดี อาจเพราะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพ่อบ้านประจำปราสาทแบล็กแฟนทอมด้วยกระมัง ข้าเกาแก้ม ไม่นึกชินที่ถูกเรียกว่าท่านพีระ แต่ก็พยักหน้าให้ลุงฟรองซัวลองเสนอคำแนะนำปรึกษา ท่านพีระใบหน้าเหมือนคนรักเก่าของท่านธริศอย่างกับแกะเลยล่ะขอรับ ฮะ ข้าน้อยไม่ได้ล้อเล่น เหมือนมากจนทีแรกข้าน้อยยังไม่อาจเชื่อสายตา แล้วข้าน้อยก็มั่นใจเหลือเกินว่าท่านธริศคงรู้สึกเช่นเดียวกัน เหตุใดท่านพีระถึงไม่ลองใช้ประโยชน์ข้อนี้ในการเข้าหาท่านธริศดูเล่า เขาจะได้จับข้าหักคอนะสิ ใครจะหักคอคนที่อุตส่าห์รีบวิ่งไปช่วยชีวิตล่ะขอรับ ลุงฟองซัวผุดยิ้มกำมือทำท่ากระแอมหนึ่งทีเหมือนกับว่าตนพูดมากไปเสียแล้วก่อนจะโค้งคำนับเดินจากไป ก่อนไปแกไม่ลืมหันมาบอกว่า เศษซากของเล่นเกลื่อนกลาดเหล่านี้ไม่ต้องเก็บนะขอรับ ถ้าเล่นจนพอใจแล้วให้วางไว้ที่เดิม เดี๋ยวลุงแกจะตามเก็บเอง ข้าแหวตอบกลับไปว่าไม่ได้เล่นเสียหน่อย นี่กำลังประดิษฐ์เครื่องรดน้ำต้นไม้ให้ต่างหาก นั่นยิ่งทำให้ลุงฟรองซัวหลุดยิ้ม เดินเอามือไพล่หลังดุ่มๆหายไปในครัว ว่าแต่ รีบวิ่งออกมาช่วยงั้นหรือ ข้าเก็บเอาคำพูดดังกล่าวของลุงฟรองซัวมาครุ่นคิดตลอดทั้งบ่าย เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไม่ได้สำเร็จลุล่วงตามแผน ข้าทำสวนอีเดนรกลุงรัง แล้วลุงฟรองซัวก็เดินมาช่วยเก็บก่อนมื้อเย็นอย่างที่คาด มื้อเย็นนี้ข้าได้รับอภิสิทธิ์ให้อยู่ร่วมโต๊ะกับท่านชายผู้สูงศักดิ์แห่งแบล็กแฟนทอม เขาให้เกียรติและต้อนรับขับสู้เด็กขายปลาเป็นอย่างดี แม้จะปากเสียไปบ้าง แต่ข้าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกเพียงแค่2 วัน ก่อนพีระหยางจะกลายเป็น18มงกุฎเต็มตัว ได้งานหรือยังล่ะ ยมทูตเอ่ยถาม ขณะกำลังส่งชิ้นบลูเบอรี่บนสลัดผักโขมเข้าปาก ส่วนจานของข้าเป็นซี่โครงแกะอบ เกิดมาข้าเพิ่งเคยจะได้กินอาหารชั้นสูงเช่นนี้ ข้าตอบเขาว่ายัง งานหายากมากเหลือเกิน แม้แท้จริงแล้วตลอดทั้งบ่ายข้าล้วนจะคลุกตัวอยู่ในสวนและลงเก็บของ ข้าคิดว่าจะเริ่มต้นหางานพรุ่งนี้ อันนี้ข้าคิดในใจไม่ได้พูดออกไป ยมทูตทำเพียงกระแอม ว่าอะไรต่ออีก2-3ประโยคเพียงแต่ข้าฟังไม่รู้เรื่อง ข้าขอนั่งข้างท่านได้ไหม จู่ๆคำพูดของลุงฟรองซัวก็ดังก้องในหัว ในเมื่อข้าหน้าตาละไม้คล้ายกับคนรักเก่าของทริสแบล็กแฟนทอม เหตุใดถ้าข้าขออนุญาตเข้าไปชิดใกล้แล้วยมทูตจะปฏิเสธเล่า แล้วเรื่องก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ยมทูตชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงเอ่ยเสียงต่ำตอบรับในลำคอ ใจข้าเต้นละรัว มือเตรียมยกจานชามของตนเดินตรงไป แต่ถูกลุงฟรองซัวห้ามไว้เสียก่อน เวลานี้พีระหยางคือแขกกำลังร่วมโต๊ะกับท่านชายผู้สูงศักดิ์ ไม่มีความจำเป็นที่ข้าต้องทำเรื่องใดด้วยตนเองเลย อร่อยไหม ขอรับ จู่ๆยมทูตก็ถามคำถามนั้น ข้าเลิกคิ้ว คิดว่าตนเองได้ยินผิดไปจึงทวนซ้ำ ข้าถามว่าอร่อยไหม หูหนวกหรือไง ผู้ดีไม่ทันไรก็แยกเขี้ยวใส่ ข้าสยะยิ้มแห่ๆตอบกลับว่าอร่อยกว่าสิ่งใดในโลก เกิดมาข้าเพิ่งเคยจะกินซี่โครงแกะอบ ขอบพระคุณท่านทริสแบล็กแฟนทอมอย่างสุดซึ้ง ใช่ข้าตอบไปแบบนั้นแหละ กระทั่งรู้ว่าตนเองคงพูดมากเกินจำเป็นจึงรีบปิดปาก ชั่วโมงนี้ข้านั่งอยู่ข้างตัวจามรีสีดำทริสแห่งแบล็กแฟนทอม ข้านั่งทางฝั่งซ้ายมือเขา เขานั่งตรงหัวโต๊ะตามประสาเจ้าบ้าน ลุงฟรองซัวยืนกลืนไปกับรูปปั้นอัศวินด้านหลัง โต๊ะยาวแบบที่ข้านั่งอยู่แสนจะยาว ยาวกว่าอนาคตข้าอีกกระมัง ทีแรกข้านั่งอยู่โน่นละหัวโต๊ะอีกฝั่ง แทบไม่ได้ยินคู่สนทนาจึงขอย้าย หากเหตุผลแท้จริงน่ะไม่ใช่เรื่องไร้สาระพรรค์นั้นหรอกท่านรู้ใช่ไหม ตลอดการทานมื้อเย็น ยมทูตไม่ปริปากพูดใดๆกับข้าอีกเลยนอกจากคำถามเดียวที่ว่าอร่อยไหม เขาละเอียดผักขมในจานอย่างผู้ดี ส่วนลูกคนจีนอย่างข้าก็ใช้มีดหั่นซี่โครงแกะอย่างเก้ๆกังๆ ข้ากินซี่โครงแกะอบไปพร้อมกับลอบสำรวจเครื่องหน้าอันแสนสมบูรณ์แบบของทริสแบล็กแฟนทอม ใบหน้าคล้ำคลมไร้ที่ติจนยากจะอธิบาย ข้าเลื่อนสายตาลงมองยังมือหนาคู่นั้น เป็นอวัยวะเดียวนอกจากศีรษะที่โผล่พ้นอาภรณ์สีดำ ข้าพบว่ามือเขาขาวซีดราวกับไม่เคยต้องแสงแดด ขาวกว่าวันแรกที่เราเจอกันในงานคาร์นิวัล แต่ความรู้สึกที่อยากให้สองมือคู่นั้น ลงมือปลิดชีพยังคงล้นทะลักอยู่ในทรวงอก ท่านไม่โปรดปรานซี่โครงแกะหรือขอรับ เพราะว่าเงียบเกินไป และเขาก็ไม่ยอมเอ่ยคุยกับข้า ข้าจึงเลือกทำลายกลุ่มก้อนแห่งความเงียบเชียบนั่น ทริสแบล็กแฟนทอมปลายตามองข้าแวบเดียว ก่อนจะยอมตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ข้าเป็นมังสวิรัติ พระผู้เป็นเจ้า ยมทูตนอกรีตตนนี้เป็นมังสวิรัติ และมื้อเย็นระหว่างข้าและยมทูตมังสวิรัติก็จบลงไปอย่างจืดชืด ตกดึกคืนเดียวกัน ลุงฟองซัวมาเคาะห้องข้าก๊อกก๊อกข้าตกใจเพราะปราสาทแบล็กแฟนทอมในตอนกลางคืนมืดสนิทอย่างกับสุสานที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณ มันวังเวงและกว้างใหญ่เกินกว่าที่จะอาศัยกันอยู่ 3-4 คน ทิวทัศน์ของชายหาดเวสถูกแสงนวลอ่อนของพระจันทร์ลมเลีย พอไม่ให้ขนหัวลุก แต่ข้าก็ไม่กล้าลงไปเดินเล่นหรอก กลัวเจอดอกปาปิยงเข้านะสิ มาเสียดึกเชียวลุง ลุงฟรองซัวผุดยิ้มตัวร้าย เป็นไม่กี่ครั้งในชีวิตที่ข้ามองคนถูก ชายผู้นี้ช่างเหมือนกับอสรพิษแห่งสวนอีเดน ที่กำลังชักนำข้าให้หลงทาง และถลำลึกลงสู่ห้วงแห่งความรู้ชั่วดี เอาละมาพูดถึงสาเหตุที่ลุงมาเคาะห้องข้ายามดึกกัน ลุงฟรองซัวยอมรับกับข้าโดยตรงเลยว่า เขาอยากให้ท่านพีระเป็นผู้อุ้มท้องทายาทแห่งแบล็กแฟนทอม ข้ามองไม่เห็นใครที่จะเหมาะสมไปกว่าท่านแล้ว ข้าก็หัวเราะร่วนตอบลุงอย่างขบขัน เป็นไปไม่ได้หรอก เจ้านายของลุงไม่มีทีท่าว่าอยากร่วมประเวณีกับเด็กขายปลาเนื้อตัวเหม็นเมือกอย่างข้าเลยสักนิด อย่าปิดโอกาสตัวเองสิขอรับ ลุงฟรองซัวให้กำลังใจหนักแน่น ข้าน้อยไม่ได้เห็นท่านทริศต่อปากต่อคำกับใครมานานแล้วนะ ปกติท่านแทบไม่ค่อยพูด พูดเฉพาะตอนมีงาน ข้าน้อยเกรงว่าวันหนึ่งทริศแห่งแบล็กแฟนทอมจะกลายเป็นสัตว์ไม่มีสังคม เก็บตัวเปล่าเปลี่ยวอยู่บนยอดหอคอย ตายไปอย่างน่าสงสาร ข้าน้อยกลัว กลัวเหลือเกิน กระทั่งท่านพีระเข้ามา ท่านทริศก็เริ่มดูอารมณ์เหมือนกับมนุษย์ปกติมากขึ้น แม้จะเป็นอารมณ์ในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ ข้าเกาหัวแกลกกรากประติดประต่องงๆว่านั่นคือคำชมหรือคำด่า ลุงฟรองซัวยื่นถาดไม้ที่บรรทุกเอาเหยือกเครื่องดื่มและแก้วราคาแพงหูฉีกมาให้ข้า สิ่งนี้คือคาชาโมไมล์สกัดสูตรพิเศษท่านเทริสแบล็กแฟนทอมจำเป็นต้องดื่มก่อนนอนทุกคืนเพื่อระงับปัญหาด้านการนอนไม่หลับและข้าจะเป็นคนที่ยกเข้าไปให้ยมทูตมังสวิรัติตนนั้นแทนพ่อบ้านอสรพิษจอมขี้เกียจ ทีแรกข้าอ้าปากจะปฏิเสธแต่พอคิดได้ว่ามันคงดีไม่น้อยถ้าข้าได้เห็นเทริสแบล็กแฟนทอมในชุดพร้อมนอนที่กำลังขดร่างอยู่บนเตียงเขาอาจจะกอดหมอนข้างใบโปรด หรือผ้าห่มกลิ่นเน่า ยอมรับก็ได้ว่าข้าหลงใหลเขาเอามากๆหากชีวิตนี้จะต้องอุ้มท้องให้ลูกกับชายใดสักคน ข้าขอให้เป็นเขา และหากชีวิตนี้จะต้องดับสูญด้วยเงื้อมือของชายใดสักคน ข้าก็ขอให้เป็นเขา เป็นเขา เทริสแบล็กแฟนทอม ข้าสูดลมหายใจเรียกสติค่อยๆถือถาดไม้บรรทุกเหยือกชาคาโมไมล์ตรงไปยังห้องริมสุดบนปราสาทยมทูต ก่อนหน้านั้นข้าผ่านห้องห้องหนึ่ง มันเป็นห้องเดียวจากทั้งหมดที่ประตูถูกทาทับด้วยสีขาว ห้องนั้นเป็นห้องต้องห้ามที่ลุงฟรองซัวเคยกำชับว่าห้ามเข้าไปยุ่งพีระหยางสามารถเดินเข้าออกห้องใดก็ได้ตามประสาแขกที่มีอายุ3 วัน ยกเว้นเพียงห้องสีขาวห้องนั้น ข้ามาถึงรังยมทูตโดยใช้เวลาไม่นาน ลงมือเคาะสองสามก๊อกเสียงทุ้มด้านในก็เอ่ยอนุญาตให้เข้าไป ร่างสูงเผยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อรู้ว่าเป็นข้า เขากำลังนอนอ่านหนังสือไม่รู้หนังสืออะไรเขาทำท่าไม่อยากคุย ลุงฟรองซูบอกว่าให้รินชาใส่แก้วเจ้านายไม่รินชากินเองข้าจึงขออนุญาตวางถาดไปบนโต๊ะข้างเตียงค่อยๆรินของเหลวกลิ่นหอมผ่อนคลายลงในบรรจุภัณฑ์ ก่อนจะยื่นส่งให้ยมทูตหนอนหนังสือ ไม่กิน อ้าว ไหนบอกว่ากินทุกคืนเหรอวะ แต่ท่านจะนอนไม่หลับนะขอรับ ข้าทำใจดีสู้เสือน้อยครั้งมากที่พีระหยางจะมีนิสัยเซาซี ลุงฟรองซัวเล่าว่าทริสแบล็กแฟนทอมมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง เกิดจากเหตุการณ์สงครามสมัยยังหนุ่มที่เขาร่วมรบและมีบาดแผลในใจ สงครามตามหลอกหลอนเมื่อหลับฝันภาพคนตายก็จะผุดขึ้นกรีดร้อง ยมทูตสีดำของข้าถูกกักขังอยู่ในสงครามที่ไม่มีวันจบ ฉะนั้นเขาจำเป็นต้องได้รับความผ่อนคลายจากชาคาโมไมล์ฟรองซัวพูดอะไรบ้างล่ะ ทริสแบล็กแฟนทอมตาลุกวาวมือหนาปิดหนังสือลงเสียงดัง น้ำเสียงเขาเริ่มหงุดหงิดซ้ำยังสบถว่าจะสั่งสอนตาลุงนั้นให้หลาบจำเอาให้ร้องขอชีวิตอันหลังเติมเองนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะขอรับ อย่าไล่ลุงฟรองซัวออกเลยลุงแกก็แค่ หนวกหู เจ้าน่ะรีบออกไปเสียที จู่ๆยมทูตก็ลุกขึ้นนั่งพรวดพลาดข้าที่กำลังถือแก้วชายื่นให้อยู่จึงเสียการทรงตัวข้าล้มลงก้นกระแทกพื้นดังอักของเหลวอุ่นร้อนกระเด็นใส่แขนทำให้ข้าร้องจาก ให้ตายเถอะ ลุงอสรพิษนั่นไม่เห็นบอกเลยว่าชาคาโมไมล์มันจะร้อนฉ่าถึงเพียงนี้ท่านชายผู้สูงศักดิ์ยืนนวดขมับมองเหตุการณ์อย่างเหลืออดเขาถอนหายใจเฮือกโต เป็นเฮือกที่ดังและฟังดูรำคาญเอามากๆก่อนจะสืบเท้าเดินเข้ามาใกล้ข้าคิดว่าคนจะถูกเขาเตะข้อหาเข้ามารบกวนการพักผ่อนของยมทูตมังสวิรัติ ขอดูหน่อย หากเขาไม่ได้ทำเช่นนั้น ทริสแบล็กแฟนทอมยอมนั่งยองๆลงเบื้องหน้าข้า มือหนายื่นมาขอดูแขน ข้าน้ำตาไหลพรากไปด้วยความหวาดกลัวและแสบร้อน แต่ก็ยอมยื่นแขนที่ถูกชาคาโมไมล์ลวกเสียแดงจ๋าให้อีกฝ่ายดู เด็กโง่ ข้าโดนดุ หลับตาปีเมื่อร่างสูงกำหมัดจะเคาะหัว แต่เขาไม่ได้ทำ เขาให้ข้าลุกไปนั่งบนเตียง สักพักลุงฟรองซูก็โผล่หน้ามา ลุงถามว่าเกิดอะไรขึ้นขอรับ ท่านทริสไม่ได้ตอบสิ่งใดนอกจากสั่งให้ลุงไปเตรียมน้ำเย็นแล้วว่านหางจระเข้ เพียงครู่เดียวสิ่งของเหล่านั้นก็ปรากฏอยู่บนเตียงราวกับเวทมนต์เนรมิต ข้าทาเองได้นะท่าน ท่านไม่ต้องลำบาก หุบปากแล้วอยู่นิ่งๆยมทูตดุเสียงแข็ง ข้าเม้มปาก ปล่อยให้ร่างสูงค่อยๆไล่เมือกของว่านหางจระเข้ไปตามรอยแดงปื้น มันแสบในคราแรกแต่ข้าต้องอดทน ขณะเดียวกันข้าก็ใช้โอกาสนั้นสำรวจมองชุดนอนของทริสแบล็กแฟนทอม เขาสวมเสื้อยืดแขนยาวที่คาดว่าจะทำมาจากผ้าฝ้าย เสื้อนั้นถูกผ่ากลางตั้งแต่ใต้ลำคอลงมาถึงกลางอก รั้งเชื่อมต่อด้วยเชือกเส้นบางรำไร พอให้เห็นเรือนกายกำยำที่ทำเอาลำคอข้าแห้งผาก ข้ากลืนน้ำลาย เปลี่ยนมาสำรวจมองพุ่มผมสีดำขลับแทน พุ่มผมที่เคยอยู่ทรงอย่างผู้ดีบัดนี้ถูกปล่อยปลกสบาย ผมขาวยาวถึงกรอบหน้า ในตาสีดำสนิทดุจไข่มุกแห่งอันดามัน และก็เป็นตอนนั้นแหละที่ไข่มุกนั้นเผลอเลื่อนมาสบมอง มีอะไร เปล่าขอรับ ข้าใจเต้นโครมคราม ยมทูตทายาเสร็จพอดีข้าจึงรีบก้าวลงจากเตียงพรวดพลาด มิลืมโค้งคำนับขอโทษขอโพยที่มารบกวนยามวิกาล ต่อจากนี้ข้าจะไม่ทำท่านเดือดร้อนอีกแล้ว ว่าจบข้าก็ตรงไปยังประตู แง้มันออก แต่ขาที่กำลังจะก้าวกลับต้องหยุดชะงัก เดี๋ยว ยมทูตเอ่ยเรียกข้า ข้ากลืนน้ำลายอึกใหญ่ หันไปมองอย่างกล้ากลัวๆ แล้วข้าก็พบยมทูตกำลังกระดกชาคาโมไมล์เข้าปากพร้อมกับประโยคที่เป็นปฐมบทของเรื่องราววุ่นวายทั้งหมด ไม่เห็นง่วงสักนิด เอ๊ะ มานี่สิ มือหนาตบที่เตียงปุปุทวนประโยคเดิมซ้ำ มานี่สิ ขอรับ ข้าบอกให้มานี่อย่างไรเจ้าเด็กโง่ ข้าขนลุกขนพองรีบกระโดดขึ้นเตียงนั่งเคียงยมทูตมังสวิรัติที่คล้ายจะหยิบเคียวมาตวัดเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณเสียเต็มประดา เขาสั่งให้ข้าเอนตัวลง ข้าเอนตัวลง เขาสั่งให้ข้าหันหน้าไปทางหน้าต่าง ข้าหันหน้าไปทางหน้าต่าง ครู่เดียวผ้าห่มผืนใหญ่ก็เคลื่อนทับร่างของเราสองคน เงยที่แย่ไปกว่านั้นคือ ร่างของข้าถูกท่อนแขนใหญ่โอบรวบเข้ากอดจากทางด้านหลัง แผ่นหลังของข้าแนบชิดกับแผ่นอกอบอุ่น ตาข้าเบลอเหมือนคนไร้สติ เหมือนร่างกายกำลังจะหลอมละลายภายใต้อ้อมแขนนั่น ท่านทริศคือว่า จะอุ้มท้องลูกของข้าไม่ใช่หรือ ขอรับ ฉะนั้นก็ฝึกไว้สิ เริ่มจากการนอนกับข้า หัวใจข้าเต้นโครมครามจนแทบจะระเบิดออกจากอก นอนกับข้า ประโยคนี้ทำข้าหน้าร้อนชา ข้าคิดว่าเราจะร่วมประเวณีกันเพื่อผลิตทายาทในไม่กี่วินาทีให้หลัง วิธีการผลิตนั้นข้าพอจะเคยศึกษามาบ้าง มันยุบยับชวนมวนท้องเมื่อจินตนาการถึงภาพเรือนกายโป๊เปลือยของพ่อยมทูตรูปงาม แต่เปล่าเลย ทริสแบล็กแฟนทอมทำเพียงกอดก่ายข้าดุจหมอนข้าง ยิ่งดึกร่างของข้าก็ยิ่งถูกอ้อมแขนแกร่ง ตระตรองกอดแนบชิด บางจังหวะก็หนัดแน่นจนข้าสำลักน้ำลาย พอเป็นเช่นนั้นยมทูตจึงยอมคลายอ้อมกอดลง หากไม่ได้หยุดกอดข้าหรอกนะ ท่านทริส นอนเสียทีเด็กโง่ ข้าถูกขังอยู่ในห้องของยมทูตทั้งคืน ฟังเสียงหอบหายใจอันอบอุ่นอันแสนสม่ำเสมอ ที่ว่าทริสแบล็กแฟนทอมมีปัญหาด้านการนอนหลับนะโกหกทั้งเพ เอาละก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3 นะครับ ยมทูตก็เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะนี่ เอาเป็นว่าจะเจ้าเล่ห์ขนาดไหนก็ไว้ติดตามกันตอนหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานคุณนักเขียน Wicked Witch ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากคุณรัติการนะ รู้ไหมว่าเวลาสำลักนมเปรี้ยวมันทรมานแค่ไหนฮะแอด แล้วจะดื่มนมเปรี้ยวทำไมล่ะครับทำไมคนดูช่องนี้ชอบกินไปฟังนิยายไปอ่ะมันอันตรายมากนะรู้เปล่า ฟังนิยายช่องเราแล้วกินข้าวไปด้วยอ่ะ มันอาจจะสำเริกออกมาโดยไม่รู้ตัวนะไปดูที่สองกันเลยครับจากคุณนิตานะแอดรู้ตัวไหมว่าแอดเหมือนยาเสพติดแล้วหาทางออกไม่ได้แล้วมารับผิดชอบเลย ผมเหมือนยาเสพติดเหรอ แล้วงี้คนที่ดูช่องเรานี่จะโดนตำรวจจับไหมเนี่ยฮะ ไม่โดนจับกันใช่ไหม ถ้าโดนจับนี่คนดูหายหมดเลยนะ ไปดูที่3กันเลยครับจากคุณอีริซาคิมนะจริงๆนะมุกที่ชวนขำๆก็เยอะแยะนะแต่หัวเราะมากไปกลัววัตนาเบ้ได้ใจอ่ะนะ หัวเราะมาเลยครับไม่ต้องมาเขินหรอกรู้มันขำมากอ่ะหัวเราะเลยจะแกล้งไม่ได้ยินก็ได้อ่ะ ถึงจะไม่ได้ยินก็เถอะ ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยครับจากคุณโอยโอยนะอยากได้แอดมาเป็นแฟนทำไงดีบอกทีนะต้องฆ่าฟันเพื่อแย่งกับคนดูทั้งหมดก่อนครับเพราะหลายคนก็อยากได้เหมือนกันเข้าใจไหม หยอกเล่นนะไม่ใช่ฆ่าฟันกันจริงๆนะก็แบ่งๆกันไปสิแบ่งๆกันก็ได้ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับจากคุณชลิดาหญิงนะแอดเมื่อวานไม่ทันไลฟ์แอดเสียดายมากติดงานค่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็กลับมาไลฟ์เรื่อยๆเพราะตอนนี้เน็ตมันก็โอเคแล้วนะจะพยายามมาเร็วๆนะฮะจะได้ไม่ต้อง รอกันนานนะเดี๋ยวกูจะง่วงซะก่อน ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววัตนาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์พูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจับแล้ว สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะ
จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด